สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะวันนี้เราเอาเรื่องดีดีมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ก็เป็นกาแฟค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าใครดื่มกาแฟได้ทุกคนนะคะ มีผู้ที่ป่วยเป็นโรค นี้นะคะ ไม่สามารถจะดื่มกาแฟได้นะคะดูกันเลยค่ะแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามช่องของเรานะคะกดติดตามเลยค่ะ กดติดตามเลยนะคะ กาแฟทั้งหลายนะคะ เมื่อพูดถึงกาแฟ เราได้ยินชื่อแล้วก็ นึกถึงกลิ่นหอม มากๆแล้วก็อร่อยค่ะ กาแฟนั้นนะคะเป็นเครื่องดื่มนอกจากจะเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแล้วก็ยังช่วยในการปรับอารมณ์เมื่อได้ดื่มกาแฟนะคะแต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดื่มกาแฟเนี่ย ก็รู้สึกว่า ไม่มีเรี่ยวแรงไม่รู้สึกสดชื่นเลยนะคะ กาแฟที่เราดื่มกันทุกวันนี้ มีคุณประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยที่เห็นได้ชัดก็กาเฟอีนในกาแฟนั้นนะคะจะทำให้สมองของเรารู้สึกสดชื่นนะคะใครที่รู้สึกง่วงนอนในช่วงบ่ายๆนะคะแล้วก็ มันจะทำให้รู้สึก สดชื่นทันทีเลยถ้าเราดื่มกาแฟเข้าไปนะคะนอกจากนั้นนะคะมันแก้ความอ่อนเพลียของกล้ามเนื้อขจัดไขมันป้องกันมะเร็งลำไส้ ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มะเร็งตับช่วยในการลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ใช้แรงงานเสียเหงื่อมากถ้าดื่มกาแฟมันกระตุ้นการทำงานของร่างกายนะคะหัวใจแล้วก็เพิ่มน้ำตาลในเลือด ทำให้มีเรี่ยวมีแรงแต่ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือ อย่าดื่มมากจนเกินไปนะคะควรได้รับกาเฟอีนในปริมาณที่ไม่เกินสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะหรือประมาณ สองถึงสาม แก้วนะคะก็พอค่ะแต่สำหรับบางคน อาจจะต้องการเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง แก้วเท่านั้นมีแต่ข้อดีแล้วก็ข้อเสียของกาแฟก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะ แต่เฉพาะผู้ที่เป็นโรคประจำตัวแบบนี้นะคะเหล่านี้นะคะไม่ควรดื่มกาแฟเลยค่ะ อย่างเด็ดขาดเลยนะคะแล้วก็เราต้องไปดูกันเลยนะคะถ้าเป็นโรคอะไรกินกาแฟไม่ได้นะคะไปดูกันเลยค่ะโรคหัวใจนะคะกาเฟอีนจะทำให้หัวใจทำงานหนัก แล้วก็ ยิ่งทำให้หัวใจเสื่อมสภาพ ในเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นโรคหัวใจนะคะก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะดื่มกาแฟนะคะดีที่สุดนะคะโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เนื่องจากว่ากาแฟทำให้หัวใจทำงานหนัก แล้วก็สูบฉีดโลหิตมาก แล้วก็นานขึ้น คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ต้องระมัดระวังไม่ดื่มกาแฟในช่วงที่เกิดความเครียด แล้วก็มีแรงกดดันจากสิ่งรอบตัวนะคะ แล้วก็โรคกระเพาะอาหารนะคะ กาเฟอีนทำให้กระเพาะอาหารยิ่งอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนทั่วไปก็ไม่ควรจะดื่มกาแฟเป็นอาหารเช้าเพียงอย่างเดียวนะคะ อย่างน้อยควรจะมีอาหารเสริมรองท้องก่อนนะคะ โรคเบาหวานนะคะ กาเฟอีนจะมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ไตรกลีเซอไรด์กรดไขมันอิสระก็จะสูงเพิ่มตามเข้าไปด้วยนะคะ ผู้ที่ขาดวิตามินนั่นเองนะคะ กาแฟจะไปทำลายวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นวิตามินที่รักษาตามสมดุล แล้วก็ความมั่นคงในระบบประสาทนะคะ ดังนั้นผู้ที่ขาดวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ไม่ควรดื่มกาแฟเลยนะคะ ไม่ควรดื่มเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่เหมาะกับดื่มกาแฟนะคะ อาจจะหาเครื่องดื่มอย่างอื่นมาแทนนะคะ ยังมีเยอะแยะน้ำดื่มที่จะแทนกาแฟได้นะคะ คงทำให้รู้สึกสดชื่นเหมือนกันนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆ เรานำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ขอลาทุกคนผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ